สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Thanikarn Wayunit วันนี้จะมานำเสนอเรื่องศาสนาชินโตค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ศาสนาชินโต ความเป็นมาของศาสนาชินโต เกิดขึ้นเนื่องจากเมื่อญี่ปุ่นติดต่อกับจีน ได้รับพระพุทธศาสนาและศาสนาขงจื๊อเข้ามาผสมผสานกับความเชื่อดั้งเดิมของตน จึงเรียกรวมว่า ชินเต๋า หรือชินโต แปลว่าทางแห่งเทพเจ้า ศาสนาชินโตไม่มีศาสดาผู้ก่อตั้ง เป็นเพียงศรัทธาดั้งเดิมที่เกิดพร้อมกับประเทศญี่ปุ่น เป็นศาสนาประจำชาติของญี่ปุ่น และเป็นศาสนาที่บูชาเทพเจ้าตามขนบธรรมเนียมประเพณีและระเบียบแบบแผนที่นับถือกันมาช้านาน โดยยึดหลักประเพณีบูชาบรรพบุรุษ และการครองชีวิตตามการนำทางของเทพเจ้าทั้งหลาย ศาสดาของศาสนาชินโต เมื่อกล่าวถึงศาสนาชินโต ก็จะรู้ทั่วไปว่าไม่มีศาสดาหรือผู้ก่อตั้งศาสนา เพราะว่าศาสนาชินโตเป็นศาสนาที่สืบเนื่องมาจากขนบธรรมเนียมประเพณีและการบูชาเทพเจ้า และบรรพบุรุษ เมื่อแบ่งศาสนาชินโตออกเป็นประเภทใหญ่ๆ ดังนี้ 1. ชินโตที่เป็นของรัฐ หรือชินโตศาลเทพเจ้า 2. ชินโตที่เป็นนิกาย และชินโตแบบแรกอาจไม่มีศาสดาก็จริง แต่ชินโตแบบหลัง คือที่เป็นนิกายต่างๆ ก็มีศาสดาแน่นอน เช่น นิกายกอนโก คัมภีร์ของศาสนาชินโต 1. คัมภีร์โคยิกิ เป็นคัมภีร์ที่มีรากฐานขึ้นอยู่กับขนบธรรมเนียมและจารีตประเพณีที่มีมาอย่างยาวนาน เล่าถึงเทพนิยาย 2. คัมภีร์นิฮงงิ เป็นคัมภีร์ที่ถือว่าเป็นวรรณคดีชั้นสูงของชาวญี่ปุ่น 3. คัมภีร์เยงิชิกิ หรือเอ็งคิชิกิ เป็นคัมภีร์ที่กล่าวถึงพิธีกรรมต่างๆ ตั้งแต่สมัยโบราณ 4. คัมภีร์มันโยชู เป็นคัมภีร์ประมวลบทกวีที่เก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่น หลักธรรมของศาสนาชินโต สอนมุ่งไปในเรื่องของจิต โดยเน้นให้พัฒนาจิตให้ดีทั้งสี่ลักษณะ 1. หัวใจที่แจ่มใส 2. หัวใจที่บริสุทธิ์ 3. หัวใจที่ถูกต้อง 4. หัวใจที่ซื่อตรง พิธีกรรมของศาสนาชินโต ศาสนาชินโตสอนให้ประชาชนชาวญี่ปุ่นประกอบพิธีกรรมด้วยการไหว้เทวสถาน หรือศาลเจ้า โดยการแสดงความเคารพด้วยการแต่งกายให้สะอาด เข้าไปโค้งคำนับตรงหน้าศาลเจ้า หลับตาและปรบมือสามครั้ง เพื่อให้เทพเจ้ารู้ว่าได้มีผู้มาถวายความเคารพแล้ว จากนั้นก็สวดมนต์ แต่ถ้าไม่ปรบมือก็ให้ยืนสมาธินิ่ง ๆ อยู่สักครู่แล้วจึงกลับออกไป นิกายของศาสนาชินโต แบ่งออกได้เป็นสองนิกาย คือ 1. โกกะชินโต ชินโตของรัฐที่เป็นแบบราชการ 2. เรียวหะชินโต ชินโตของราษฎร แตกออกเป็นหลายประเภท สัญลักษณ์ของศาสนาชินโต ยังไม่ค่อยแน่ชัด บางคนก็ว่าโทรีคือประตูอันมีสองเสา มีไม้สองอันขวางกั้นอยู่ข้างบน เป็นเครื่องหมายว่าเข้าสู่บริเวณศาลเจ้าของชินโตแล้ว และบางคนก็ว่ากระจกอันมีรูปเป็นลายดอกไม้